1 2 3
อีดอก
2 3สวัสดีค่ะเย้ เย้
มาพร้อมกับลูกโป่งสดใส
เย้มาพร้อมความสดใสแล้วเรื่องแจ่มว้าวหนึ่ง
เหมือนเดิม
จริงเรากลับมาแล้วทุกคนหลังจาก reaction ไป2วันก่อนแล้วก็กลับมาอีกแล้วทุกคน
ไม่จริงเราลงเมื่อวานเลย เราลงคลิปเมื่อวาน
เราจะบอกว่า2วันก่อนเสมอ เพื่อแบบดูห่างหายเราแบบให้คนดูคิดถึงเราไง ครั้งนี้เราก็กลับมากับ
กับ
ใคร
กับ
ลูกของฉันอีกแล้วเย้
ลูกอีกแล้วนะ
ลูกทุกวงจริง
ลูกเขาเยอะมากคนนี้
เราจะมีโพลลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าพวกเราจะมาที่ยังไม่มี
โอเค
ซึ่งวันนี้พบกับ TO1 นั่นเองเย้ อ่ะมีใครรู้จัก TO1 ไหม
ไม่
ไม่รู้จักก็คือสักเกริ่นสักนิดสักหน่อยก็ได้ว่า TO1 นะคือ TO1 อ่ะเคยเดมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ถูก rebranding หนึ่งรอบ ตอนแรกดังไม่ได้ชื่อ TO1 ชื่อว่า TOO แล้วก็
ทู
ใช่ชื่อว่าทูแต่ TOO แล้วก็ย้ายค่าย มันแบบว่าย้ายค่ายในองค์กรแบบสับค่ายกันเล็กๆน้อยๆก็เลย rebranding ใหม่ก็เลยเป็น TO1 นั่นเอง ซึ่งวงนี้ก็มาจากรายการ To Be World Class ซึ่งแบบเป็นรายการ Survival เหมือนกันที่แบบอินเตอร์ในอินเน็ตแต่อินเน็ตมันไม่ดัง
อืม
แล้วก็ประมาณนี้มีประมาณ10มี10คนวงนี้
โอเค
10คน ซึ่ง comeback รอบนี้ก็เป็น comeback อัลบั้มที่2แล้ว ชื่ออัลบั้มว่า เอ้ยมินิอัลบั้มที่2ชื่อว่า REALIze เย่
Life
หลังจาก comeback รอบที่แล้วก็ Son of the Beast รอบนี้ก็เป็นเพลง NoMoreX นั่นเอง
NoMoreX
เดี๋ยวก็ชอบใครก็บอกเรา
เหมือน No More X มันคืออะไร
No More X
X เหรอ
X
X
ที่ไม่ใช่ภาษาโรมัน
ไม่ใช่ภาษาโรมันใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เนื่องจากไปดูมาแล้ว ไปดู teaser มาแล้ว
อาจจะ
เริ่มเลยเหรอ
เลยเหรอ โอเค
มันเก่ง โอ้โห โอ้
ข่าวโผล่ไปหมด
โอ้โห โอ้
โอ้
เป็นแวมไพร์เหรอ
ประมาณมัน จริงโอ้
โอ้โห
อันนี้เวอร์สุด อันนี้แบบสุด
เล เบอร์
โอ้
อุ้ยชอบเพลงมาก
ดนตรีน่า
พยโฮลุกเกินไป โอ้โห โอ้
คือปีศาจมากกว่าแล้ว
ชุดนี้ไม่ไหวจริง
จริง
โอ้ my god โอ้ my god
มีวิชวลวง
วิชวลดีมาก
อุ้ยเสียงแหบเสียงเสน่ห์มาก
โอ้โห
นี่นะคะเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ตาแดงมาก โอ้ โอ้
เป็นบล็อกตาที่แบบเหมาะสม
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะปากฉีก
ชุดขาวดีมากเลยอ่ะ
โอ้
ชอบจังหวะจัง
จริงชอบท่อนนี้มาก
โอ้
ไม่ชอบตาแดงอ่ะ
ตาแดงเมื่อกี้เลย
โอ้ my god
ชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ
โอ้โอ้คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
โอ้
เป็นแรงมาก เลิฟอ่ะ
เลิศมาก
โอ้
เลิศ
เหมือนแวมไพร์นะมึงข้างๆโอ้
ข้าว
โอ้เพิ่งเห็นฉาก
ดื่มเลือดปะดื่มเลือดแล้วปะ
เพิ่งให้ซีนเวอร์
อุ้ยชอบดนตรีมากเลย
ยังมีต่ออีก
มีฝนด้วยนะ
เออ เออโอ้
Oh my gosh
โอ้
เซเกอร์มินิอัลบั้ม
REALIZE นี่ใครวันเพิ่งย้ายมา เออลืมบอกเลยว่า น้องที่ TO1 ก็คือแข่ง Road to Kingdom มาเหมือนกัน เหมือนกับ The Boys เออ เป็นไงบ้าง
เร็วมากเมื่อกี้คือเร็วมาก ดูเพลินจนเร็วไปเลยอ่ะ
จริง
เร็วมาก
รู้สึกว่ามันจบไวจัง
อยากแบบอยากให้มันยาว
อ๋อแค่3 นาที
3 นาที
3 นาทีก็แบบ
แต่เบรก
แต่ดูเพลิน
แต่มันเพลินไงเราจนมันเหมือนแบบแป๊บเดียวอ่ะ เมื่อกี้ก็คือพูดไป
ชอบเพลงมาก
เต้นดี
ชอบเพลงมากนี่ชอบเพลงรู้สึกว่าเพลงโดด
รู้สึกว่าเพลงดีสำหรับคนแบบเป็นที Together ก็รู้สึกว่าเพลงดีกว่ารอบที่แล้วเพลงแบบฟังง่ายกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วก็แบบ
เป็นแบบ
เออ
น้ำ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 แบบ มันเหมาะกับการเปิด
ในผับ
ผับเหมือนกันนะ
แล้วก็แบบ dance อะไรเงี้ย
เป็น สายเต้นในผับไง
เลิศอยู่นะ
ก็มันสายเราอยู่แล้วป้า
เบรกแดนไป
มีเบรกแดนไปสอง step
แล้วมี
สองรอบ
เคเล่าเลยไหม
เออ
ไม่เคยเลย
เอออ่ะ เลือกเลยไหมว่าชอบคนไหนเลือกเลย
โอ้โหยากอะ
เออเขากี้มีหลายคนเลย
ได้สักคนหนึ่งแหละมีเข้าตาสักคนหนึ่งแหละ
มี10 คน
ขอที่มัน
มี10 คน
ขอที่มันแบบมีแบบ
คอนเซปต์คืออะไรอ่ะคอนเซปต์
ฉันชอบคนนี้คนที่
เสียงแล้วใช่ไหม
เสียงแหบ
อ๋อ
คือใครอ่ะ
คนนี่
คือนี่ฟังเสียง
คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
เออไม่รู้ว่าคนไหนแต่ว่าแบบเสียงแหบอะ
เมื่อกี้มัน
แหบเสน่ห์อ่ะฉันชอบผู้ชายเสียงแหบอ่ะ
ฟึบอ่ะ
คนไหนอ่ะ
เนี่ยอันนี้คือคนที่เสียงแหบก็คือเป็นพี่ใหญ่ในวงแต่ไม่ใช่ leader นะชื่อว่าชีฮุน
ชีฮุน
เออ main rap หนึ่งคนเออ
ฉันหลงเสน่ห์ผู้ชายเสียงแหบตลอดเลยอ่ะโอ้ย
พี่ชีฮุน
ปอยก็เสียงแหบไม่หลงรักเลย
วงนะ
พี่ช่วยวงคนนี้
ปอยก็เสียงแหบ
ปอยก็เสียงแหบ
ไม่ได้
เลิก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 
คุณปอยเลิกเขาก็เสียงแหบคุณลูกเกด
คนไหนคนนี้เหรอ
ขอยกเว้นเถอะค่ะ
คนนี้เหรอ
คนลองขวาลองขวา
นี่เหรอ อ๋ออันนี้น้องอ่ะเป็น main น้องๆอยู่น้องๆแล้วเป็น main ร้อง sub ร้องเป็น sub ร้องคนนี้เหรอนี่อันนี้ visual วงอันนี้อ๋อ sub ร้องที่นาซาเลือกคือชื่อเจโรม
เจโล
ส่วนอันนี้ชื่อเจยู
โอ้โหชื่อคล้ายกันเลย
วงเนี้ยมีเจทั้งหมดอ่ะ4 คน
โอ้ยเจโรมออกตรงไหนอีกอ่ะ
เราจะมาหา
เจโรมออกตอนบิดสุดท้ายอ่ะฟึบนะ
เนี่ยเต้นดีมากเลย
เออเต้นดีจริง
แล้วก็พวกแบบ CG อะไร
มันคือค้างคาวหรือเปล่ามึงนก
นี่ไอ้นี่ไอ้เจโรมเอออ่ะแล้วน้ำชอบใคร
น้ำชอบคนที่เป็น <laughs> ที่ใส่เสื้อขาวแล้วเป็น
แน่
นี่หรอนี่หรอ
แน่ทุกคนกรี๊ด
อันนี้ชื่อว่าคยองโฮเป็นอยู่ในมักเน่ไลน์
มักนี่
เออแต่ยังไม่ใช่มักเน่สุดเราเป็น main dance เออ
เต้นเก่งจัง
อ่ะแล้วชอบใคร
ก็เล่นเก่งทั้งวงนะ
เออแต่เต้นเก่งทั้งวงจริง
ก็เนี่ยแหละคนนี้แหละ
แน่
น้องคยองโฮ
อินเน่
มึงแค่เลือกก่อน
ที่ดูแบบว่าใครเขามาก่อนน่าจะปะ
เออ
ช่วยดูละ
ช่วยด้วยด้วยเออส่วน
ถ้าชอบก็หลังก็พูดก่อน
เออ
แล้วเรามา
ก็ไม่ต้อง keep look ก็แย่งกันไปเลย
จริง
ส่วนเราชอบ
ศึกนี้มันยอมไม่ได้
ชอบชาญเราจะเรียกว่าพี่ชาญ
ใช่
คนไหน
พี่ชาญก็คือคนที่เปิดอ่ะ คนนี้คนที่เปิดเลยก็คือชื่อชาญนี่
ผมน้ำตาล
นี่ผมยาวชื่อชาญ เป็น
ดูลูกกระเดือก
เป็นไม่ใช่ center เป็นแบบเป็นแค่แบบ main dance แล้วก็ main rap เออแล้วก็แบบเป็นคน produce ของวงเป็นแบบเป็นหัว create ของวงเออใช่
ตกลงคอนเซปต์คืออะไรนะ
เกิดใหม่ปะอะไรสักอย่างไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนใครเป็น Together ก็มาคอมเมนต์บอกว่าแบบเป็นคอนเซปต์อะไร
อยากรู้เลยอยากรู้
นี่เห็นดื่มเลือดก็เลยคิดว่าจะเป็นแบบโซนแบบแวมไพร์
เออ
แต่ไม่แน่ใจไงเราก็คิดของเรา
ใช่
มีค้างคาว
ใช่
เหมือน
เกิดใหม่
ตอน
เกิดใหม่แล้วมีเลือดแล้วมีแนวแวมไพร์
จบอะ
ใช่
อาจจะแบบเกิดใหม่เป็นแวมไพร์อย่างนี้หรือเปล่า
เคยดู เรื่องหนึ่งมันจะเป็น feel อันนี้แหละที่ว่าแบบมีปีศาจแล้วก็
อือฮึ
พอดื่มเลือดของปีศาจแล้วก็จะเป็นแบบ feel แบบได้ heal แล้วเหมือนเกิดใหม่อะไร feel นี้อาจจะเป็น feel นั้นหรือเปล่า
อาจจะเป็น feel นั้น
feel นั้นหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
แต่ค้างคาวก็มากับความร้ายกาจ
ใช่
แต่เห็นพอเห็นค้างคาวบินผ่านอ่ะ ก็เลยพอเห็นฉากสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยนึกว่ารังค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บนข้างบนเนี้ย
ก็เป็นไปได้
ต้องบอกก่อนวงเนี้ยมันมีสองประมาณสองคอนเซ็ปต์ก็คือแบบว่าคอนเซ็ปต์เท่กับคอนเซ็ปต์น่ารักสดใสไปเลย
อ่า
เออซึ่งแบบตั้งแต่แบบ rebranding มาก็ยังแบบคอนเซ็ปต์น่ารักสดใสก็ยังไม่มา ก็รออยู่ก็รออยู่เพราะที่แบบเพราะที่โดนตกตั้งแต่ความสดใสน่ารักมากกว่า
อืม
เออ
ต้องไปดูว่าแบบวงนี้ก็แบบความสดใสน่ารักคือแบบที่เล่นลูกเล่นเยอะต้องรอติดตาม เออ
แต่แบบนี้ก็
หนึ่งสองสาม
นี่ก็
นี่เลย
มากเลยนะ
แต่รูปโปรโมทแอบเกงนะเวกวันนะ ใครแต่งหน้านะเจอกันหน่อยขอร้องเจอกันหน่อยสักแมตช์เลยแต่งหน้า
น้ำสุมั่นใจว่าน้ำสุทำได้ดี
จริง
จริง
โซไม่พอตาแดง
โซแคลนะ
ซอกแคลเลยนะ
เคยเห็นไหมล่ะปากดูแต่มือ
อ่ะซอกแคลหลุดเลยนะ
จริงขอเจอสักแมตช์
ปากหนูตาแดง
ปากหนูตาแดง
ทุกคนจะหล่อ
แต่ไม่คนส่วนเขาทำเป็นอย่างนี้
รูปโปรโมทปากหนูตาแดง
อาจจะเป็นแฟชั่นไง
เอออ๋อต้องการเรียนอะไรไงเอ
ต้องการเรียน
อมาถึงสามคำกันแล้ว
สามคำเลย
สามคำเลย เริ่มจากน้ำซุปบ้างฝั่งนี้บ่อยละ
กูเป็นดำดำด
ดำดำดำเออ
เอาใหม่ใหม่
อ่ะซ็อกเกอร์
น่ากลัวเหมือนกันไหมอันเนี้ยน่ากลัว
ต้องชูน้อง
ชูน้อง
บาร์บี้
ชูน้องบาร์บี้สามคำหนึ่ง
กัดฉันสิแต่คำนี้เหมือนไปแล้วปะ
ใช่รอบที่แล้วแล้วค่ะ ตั้งแต่แวมไพร์แล้วค่ะ
แวมไพร์
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้
ก็อ๋ออยากโดนดูด
โดนโดนเออ
ดูเลือดแหละ
เลือด
คีบลูกไม่ทันแล้ว
ดูเลือดแหละ
คีบลูกไม่ทันแล้ว
ไม่มีคลิปลุกตั้งแต่คลิปแรกแล้วค่ะ
เขาจะแบบคราวนี้จะมีแบบ
อ๋อ
น้องเสื้อดำน่ารักมากอย่างนี้ก็ได้
ก็กลับไปอีปอ
ทุกคนเมนให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่น้องเสื้อดำน้องเสื้อดำ
น้องเสื้อดำ
น้องเสื้อดำใส่แว่นน่าน้องเสื้อดำใส่แว่นน่ารักมากถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่
งงอ่ะปอใส่แว่น
เลย อ่ะถึงตาฉันก็คือ ออกจากถ้ำ
อันนี้คือด่าเราปะ
ออกจากถ้ำดี
จริงอ่ะนาซา
อยากดื่มเลือด
อยากดื่มเลือดอ่ะ
ลงมานี่เหรอลงมานี่เหรอ
เอามึงกูไม่ให้มึงปิดกระบุญแล้วนะเกด
อีเกมจะปิดแล้วมึงก็ไปให้ปอเลยมึง
หนึ่ง สอง
สามข้ามเลยนะ
สามข้ามเลยนะ
กูเคย
ค้างคาวบิน
นึกถึง Unseen Thailand อ่ะ นึกถึง Unseen Thailand อ่ะ
เป็นแบบ
ข้างเขาหมื่นตัวเหรอ
กูไม่เคยบอกอะไรสามวันสเกตได้เลยอ่ะ
กูเห็นค้างคาวบินเด้อ
แล้วเขาบินนี่ Unseen Thailand หรืออันนี้เหรอ
มาอยู่ราชบุรีเหรอ
แล้วเขา
อะไรนะ
อันนี้ห้ากว่า
อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ
ทุกคนช่วยด้วย อยู่ราชบุรีอ่ะ
มันมีจริงนะที่ราชบุรี
ทำข้างข่าวไว้ละเลีย
หรอ
เออ
จริง
จริง
ไม่เคยไปดูค้างคาวที่คืนหรอ
ไม่เคย
เออ
ค้างคาว
ก็ทำหน่อยก็มีขัง
แต่โอ่งด้วย
โอ่งอะดิ
เนี่ยเรารู้จักแต่โอ่งละ
ข้ามเลยข้ามเลย
พี่ปอ
พอ
สามคำ
กัดตรงนี้
กัดตรงนี้หัวใจกล้าเลยไหมมาสับไรฉันเออเลิกเลิกเลิกเลย
หรอไม่ใช่อันนี้หรอ
ซ่าซ่า
ครบแล้วไม่ฟัง
พูดแล้วเหรออ้าวขอโทษถ้าพูดว่าอะไรอ่ะ
อยากดื่มเลือดไง
อยากดูเลือด
ขอโทษ
อยากซดเลือดอะเข้าใจอะ
ออกจากถ้ำไง
ออกจากถ้ำ
อะไรวะ
เขาไล่มาหมดแล้ว
ไฟเกมมันแรง
ปี
โอเค
ของฝาก TO1 ด้วยนะทุกคนกับ NoMoreX อัลบั้มมินิอัลบั้มที่ 2 นี้ก็ฝากลูกๆของเราด้วย ส่วนอยากให้ react อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาข้างล่างเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ฝาก IG พวกเราเช่นเคยครับติ๊ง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 แล้วก็
ฝากชมรายการใหม่ๆด้วย
ฝาก IG กลุ่มด้วย แล้วก็ฝากติดตามรายการใหม่ๆของเราด้วยนะครั
ผมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
กิ้ง
สำหรับวันนี้
บาย